ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาพ้อกับออริส ซึ่งออริสเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดแน่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลานี้เนาะค่ะ ซึ่งเทปวิดีโอชุดนี้ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากบ่าวอีสานทิด
นี่ครับ
เป็นเป็นเลขนั่งได้ไหมบ่ครับหรือจังได
แก่น ขอบคุณบ่าวอีสานทิดแก่นค่ะ
เลขไอ้คำนวณใส่ครับคำนวณใส่เลขหนึ่ง
โอ้ เป็นเลขสูตรคำนวณใส่กันพร้อมกับเลขนั่ง
ครับ ครับ
ครับ เลขนั่งเถี่ยวก้อนที่อาจารย์ให้มาเนาะเก้าเก้าเจ็ดสามเนาะอาจารย์
ครับ ครับเก้าเจ็ดสามหางเดียว
เก้าเจ็ดสามหางเดียวบัดนี้ เลขคำนวณใส่เนี่ยอาจารย์ได้ตัวใดแน่ครับ
ไอเอามาเขียนใส่กันกันเลยเนาะครับเนาะไอ้ร่วมเป็น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียน
เขียนกันรถ
ผมจะเขียนว่าโค้งสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายแล้วก็ไอ้ตัวเก้าของอาจารย์ผมก็จะเขียนไว้พร้อมในใบเดียวกัน
ครับ เขียนหางเดียวพ่อเขียนเก้าเจ็ดสามหางเดียวพ่อ
เก้าเจ็ดสามนะครับ
ครับ
เก้าเจ็ดสามอันนี้เป็นเลขนั่งได้เที่ยวแรกนะครับ
ครับแล้วก็มาเพิ่มเป็น
เก้า จังไดวะครับ
เพิ่มเก้าเก้าหกสามแบบนี้
เป็นเก้าเก้าอันเก้านี่เก้าเจ็ดสามเนาะ
แม่นครับ
เก้าเจ็ดสามตัวเพิ่มมานี่เป็น
เก้าหกสาม
เก้าหกสามครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับตามนั้นแหละครับ
อาจารย์เพิ่มเพิ่มแต่สามตัวบ่ครับ
ครับบอยสองตัวก็มีครับสองตัวที่คัดมาให้บนกับล่างครับ
อืมแยกอันนี้แยกบนรางเลยมันบ่ครับอาจารย์
แยกบนล่างเลยครับแล้วก็สีเด่นให้บนสองหางล่างสองหางครับ
ครับอาจารย์บนมีตัวไหนเนี่ยครับ
บนมีหกสามเจ็ดสามเก้าสามครับ
บนหกสามเจ็ดสาม
เก้าสาม
เก้าสามครับ
แล้วก็เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งครับ
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้บนเลยมันบ่ครับ
เด่นครับบทเลยเด่นหกสามกับเจ็ดสามครับ
ตัวเด่นนี่ผมเดี๋ยว
ขีดขีดไรก็ได้ครับวงกลมไปรถครับ
วงกลมเลยเนาะครับ เอาขีดเส้นใต้ที่ก็ครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นบอกว่าวงกลมแล้วเลขมันออกว่าได้ว่าซั่น
มันออกอะไรมัน
ครับเอาขีดเส้นใต้เนาะ
มันมองมาตันเอาครับ
ครับอา
แล้วก็เลขล่างแบบนี้
บนนี่หกสามกับเก้าสามมันบ่ครับตัวนี้
หกสามกับเจ็ดสามครับ
โอ้เจ็ดสามโอ้ขีดผิดและบาน ไปขีดเก้าสาม
มันสิลุยไปพุ่นบ่
<laughs> เอาเอาขีดตัวนี้ออกเดี๋ยวอธิบายให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังไหมเอา
ครับ
ล่างนี่ครับ
ล่างนี่ เจ็ดห้าแปดห้า
เจ็ดห้า แปดห้าครับ
แล้วก็สองห้า สองแปด
สองห้า
สองแปด
สองแปดครับ
แล้วก็สามแปด
แล้วก็สามแปดครับ
เน้นเน้นอยู่ แปดห้ากับสองแปด
แปดห้ากับสองแปดนี่ขีดเส้นใต้เนาะอาจารย์
ครับ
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 อันนี้ล่างเนาะ
ครับ
ล่าง เบอร์โทรผมก็ที่ ใส่ของอาจารย์ไว้คือเก่าเด้อครับเด้อเพื่อ เอฟ ซี แฟนช่องเป็นสิโทรหาเนาะ
ครับครับ
หาเพิ่นอยากปรึกษาเรื่อง
ครับผม
อาจจะดูดวงหรือว่า วิธีแก้จังใดที่อาจารย์นั่นล่ะเนาะครับมีคน เอฟ ซี โทรหาหลายบ่ล่ะครับอาจารย์
ก็โทรมาเรื่อยอยู่ครับ
อืมครับ ครับงวดนี้ก็
ข้าเจ้าก็โทรมาข้าเจ้าอันนี้มาปรึกษามาปรึกหยังอยู่วิธีแก้ดวงแก้หยังข้าเจ้าเนาะข้าเจ้าว่า จะเรียกลุยหน้าลุยหลังก็บอกวิธีแก้ข้าเจ้าไปอยู่
ครับ
เพราะว่ามันไอ้สิเฮ็ดให้กันก็เฮ็ดบ่ได้นะมันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละหม่องนะ
ครับ อยู่อยู่ไกลเนาะครับไป
ครับผม
เดินทางก็เดี๋ยวนี้ก็เดินทางยากเนาะครับ
แม่นครับ
อาจารย์มีเพิ่มอีกบ่ครับมีตัว
บ่ บ่มีครับมีซ้ำนี่ครับ
ตัวตัววิ่งนี่อาจารย์มีบ่ครับ ถ้าถ้าเป็น
โตวิ่งนี่ ถ้าว่าโตมักก็ มักเก้าครับ
วิ่งเก้าเนาะเดี๋ยวผมเขียนวิ่งเก้า
ครับ
วิ่งเก้า เก้าตัวเดียวป่ะครับ
เก้าตัวเดียวครับ
เก้าตัวเดียวเลยบนรางเลยเนาะ
เก้านี่ ถ้าเด่นมันเด่นบนครับ
อ๋อเด่นบน
ครับ
แต่แต่ว่าก็ เอฟ ซี ก็เอาลงรางน้ำเนี่ยห้ามมันไปทางราง <laughs> ครับ
ครับผม
แต่สรุปแล้วกับตัวเลข โค้งสุดท้ายเนาะครับของอาจารย์กับมี ตัวเก้าที่อาจารย์ให้ไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับก็มี เก้าเจ็ดสาม เก้าหกสาม ตัวเดียวเนาะอาจารย์แม่นบ่
ครับเก้าเจ็ดสาม
เดี๋ยวก้อนตัวเดียวที่นี่มาเพิ่ม เพิ่มสามสามตัวอีกสองหางก็คือเก้าหกสามกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนของตัว
เพราะว่าไอ้เลขไอ้ ที่คำนวณกับท่าแป้งนี่ห้าสองแปดกับหนึ่งสองห้านี่มันคำนวณแล้วมันมันลงล่างไหม
อ๋อ อ๋อลงราง
ก็เลยบ่ได้อืมก็เลยมาเน้นไปทางล่างนะ
ครับ อืมครับ โอ้ตัวเลขก็เอามาจากนั่นตัวนี้จับคู่นี่เนาะสังเกตเบิ่งแล้วมาจากตัวตัวเก่าคือเก่า
ครับผม
คล้ายๆเก่าครับ ครับอาจารย์ มีหยังอีกบ่ครับมีหยังฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องเนี่ยบ่ครับ
จังได้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะมีโชคมีลาภเนาะงวดนี้
ครับผม
บ่ให้ผิดบ่ให้เคลื่อนเด้อวันนี้งวดนี้ขอให้มีโชคมีลาภสุขผู้สุขคนครับ
ครับผม
กับทางบ่าวอีสานเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับนี่แหละครับ
ครับก็ ขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์หลายๆอีกเท่านึงนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับตัวเลขนะครับ อาจารย์ฤทธิ์ได้ตามนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ โค้งสุดท้ายอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับ เพิ่นให้ตามนี้นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาสามตัวอีกสองหางนะครับส่วนจับคู่นั่นแหละคล้ายๆ คลิปที่แล้วนะครับตัวเลข คล้ายๆเก้านะครับเปลี่ยนแปลงไปน้อยนึงนะครับซึ่งอาจารย์ฤทธิ์บอกว่าเป็น ตัวเลขที่คำนวณแล้วก็มาใส่กับเลขนั่งเลขนั่งกับตัวเก้าแล้วครับ เก้าเจ็ดสามตัวเก้านะครับ เก้าเจ็ดสามตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มมานี่ เป็นเลขคำนวณนะครับที่ให้มาอีกสองหางนะครับคือ เก้าหกสามกับเก้าเอ่อกับเจ็ด เก้าหนึ่งนี่ครับเพิ่มมาแค่นี้นะครับส่วนสองตัวนะครับอาจารย์แยกให้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับส่วนเลขวิ่งนะครับได้สอบถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า เก้าตัวเดียว มีเก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวเดียวนี่อาจารย์บอกว่าเน้นไป เน้นไปบนพร้อมนะครับเน้นไปบนนะครับแต่ว่าพี่น้องก็เอา ถ้า สายสายแลนสายวิ่งก็เอาลงล่างนั้นเลยเด้อครับเด้อแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างอันนี้แยกมาเรียบร้อยเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์ที่ให้แนวทางกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องของเขาก็เป็น เพียง สื่อกลาง นำเสนออาจารย์ฤทธิ์จะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขที่ถือบ่ถือนั่นบ่ว่าให้กันนะครับอยู่ที่ เอฟ ซี แฟนช่องท่านจะชอบหรือบ่ชอบนะครับถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่แก่จังใดที่อาจารย์นั่นละเนาะครับมีคน เอฟ ซี โทรหาหลายบ่ล่ะครับอาจารย์
ก็โทรมาเรื่อยอยู่ครับ
อืมครับ ครับงวดนี้ก็
เขาเจ้าก็โทรมาเขาเจ้าอันนี้มาปรึกษามาปรึกหยังอยู่วิธีแก้ดวงแก้หยังเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าว่า เรียกลุยหน้าลุยหลังก็บอกวิธีแก้เขาเจ้าไปอยู่
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไอ้สิเฮ็ดให้กันก็เฮ็ดบ่ได้นะมันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละหม่องนะ
อยู่อยู่ไกลเนาะครับไป
ครับผม
เดินทางก็เดี๋ยวนี้ก็เดินทางยากเนาะครับ
แม่นครับ
อาจารย์มีเพิ่มอีกบ่ครับมีตัว
บ่ บ่มีครับมีซ้ำนี่ครับ
ตัวตัววิ่งนี่อาจารย์มีบ่ครับ ถ้าถ้าเป็น
โตวิ่งนี่ ถ้าว่าโตมักก็ มักเก้าครับ
วิ่งเก้าเนาะเดี๋ยวผมเขียนวิ่งเก้า วิ่งเก้า เก้าตัวเดียวป่ะครับ
เก้าตัวเดียวครับ
เก้าตัวเดียวเลยบนรางเลยเนาะ
เก้านี่ ถ้าเด่นมันเด่นบนครับ
อ๋อเด่นบน
ครับ
แต่แต่ว่ากะ เอฟ ซี ก็เอาลงรางน้ำเนี่ยห้ามมันไปทางราง <laughs> ครับ
ครับผม
แต่สรุปแล้วกับตัวเลข โค้งสุดท้ายเนาะครับของอาจารย์กับมี ตัวเก้าที่อาจารย์ให้ไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับก็มี เก้าเจ็ดสาม เก้าหกสาม ตัวเดียวเนาะอาจารย์แม่นบ่
ครับเก้าเจ็ดสาม
เดี๋ยวก้อนตัวเดียวที่นี่มาเพิ่ม เพิ่มสามสามตัวอีกสองหางก็คือเก้าหกสามกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ส่วนของตัว
เพราะว่าไอ้เลขไอ้ ที่คำนวณกับท่าแป้งนี่ห้าสองแปดกับหนึ่งสองห้านี่มันคำนวณแล้วมันมันลงล่างไหม
อืม อ๋อลงราง
ก็เลยบ่ได้อืมก็เลยมาเน้นไปทางล่างนะ
ครับ อืมครับ โอ้ตัวเลขก็เอามาจากนั่นตัวนี้จับคู่นี่เนาะสังเกตเบิ่งแล้วมาจากตัวตัวเก่าคือเก่า
ครับผม
ไข่ไข่เก่าครับ ครับอาจารย์ มีอย่างอีกบ่ครับมีอย่างฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องเนี่ยบ่ครับ
จังได้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะมีโชคมีลาภเนาะงวดนี้
ครับผม
บ่ให้ผิดบ่ให้เคลื่อนเด้อวันนี้งวดนี้ขอให้มีโชคมีลาภสุขผู้สุขคนครับ
ครับผม
กับทั้งบ่าวอีสานเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับนี่แหละครับ
ครับก็ ขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์หลายๆอีกเท่านึงนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสำหรับตัวเลขนะครับ อาจารย์ฤทธิ์ได้ตามนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ โค้งสุดท้ายอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับ เพิ่นให้ตามนี้นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาสามตัวอีกสองหางนะครับส่วนจับคู่นั่นก็คล้ายๆ คลิปที่แล้วนะครับตัวเลข คล้ายๆเก้านะครับเปลี่ยนแปลงไปน้อยนึงนะครับซึ่งอาจารย์ฤทธิ์บอกว่าเป็น ตัวเลขที่คำนวณแล้วก็มาใส่กับเลขนั่งเลขนั่งกับตัวเก้าแล้วครับ เก้าเจ็ดสามตัวเก้านะครับ เก้าเจ็ดสามตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มมานี่ เป็นเลขคำนวณนะครับที่ให้มาอีกสองหางนะครับคือ เก้าหกสามกับเก้าเอ่อกับเจ็ด เก้าหนึ่งนี่ครับเพิ่มมาแค่นี้นะครับส่วนสองตัวนะครับอาจารย์แยกให้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับส่วนเลขวิ่งนะครับได้สอบถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า เก้าตัวเดียว มีเก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวเดียวนี่อาจารย์บอกว่าเน้นไป เน้นไปบนพร้อมนะครับเน้นไป